โลกของเฮาหมุนบยุดใจบริสุทธิ์เฮาก้อยมาแถมครั้ง ส่วนการเรียนละใบบุญเปิ้นตั้งไปตีเอ่ยอ้างตีหน้าสรรเสริญนะขอคือคนมาห้ำมาเฮียนมีความเพียรและได้เจริญ เจิญเจ้าแม่เนืองของพื้นเมืองอนุรักษ์ดีมา บ่ว่าลองเข้าบ่ว่าเล่าป่า บ่ว่ากำจากำปาก อันวิธีหลายหลากพื้นบ้านล้านนาละเอามาคบยัง มาก้อยบอกว่าแปลงว่าแปลงโคมลอยหล่อนน้อยน้อยเขามาเฮียนอยู
ตะวันค่ำแล้วลงไปซอยซอยตะวันลับดอยลงไปมอยมอ
่ ตกไปได้ที่ละไอ้น้อยมาเดี๋ยวเนี่ย
ย จะขออำลาถึงป้อนานป้อน้อยจังซอจังซอยจะขอลากัน มาซอเพื่อฮือมันม้วนมันก็ถูกส่วนที่มาซอเสริมงาน กรรม แม่นูนเปิดเป็นบ้านใบบุญวัฒนธรรมมาเก่า
ครับเดีย จ้างซ้อมเลี้ยง
จะขอลาแล้วพี่แก้วสหายถึงหญิงถึงชายถึงแก่ถึงเฒ่าตอนจ้างซอมาซอแต่เจ้าจ้างซอน้องเนาขอลาไปก่อน กาในวันนี้บ่ตาวันหน้าปากันมาซอเสริมงานของตัวอีแม่
ศูนย์การเรียนรู้ที่บ้านใบบุญสนับสนุนเอากันแต่แต่
เต็มที่เต็มที่ เอ้
พี่น้องบ้านเฮาบ่มีความท้อแท้เจนพ่อเจนแม่อนุรักษ์รักษา เอาไว้เป็นมรดกได้ตกทอดมารุ่นสมัยนี้นะ นาเจ้าแม่นีบุพการีเปิ่นฮือทุกอย่าง
นี่ไหน แล้วตาคำไปไหน
ขอฮือสมความปรารถนาคิดสิ่งใดยาขอฮือมันกว้างที่ลูกได้คิดที่ลูกได้สร้างครูบาอาจารย์ส่งเสริมทุกอย่าง
โอ้
นายโม วาระนี้ที่แม่บัวซอนจะขออวยพรให้เจริญยิ่งยิ่ง
สา
วาง
สาธุ
เอออยู่เย็นเป็นสุขเน้อลูกหลานตานเต้าและครูบาอาจารย์พี่น้อง สถานะบุญที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะเจ้าอ้าวเฮ้ออาจารย์เปิ่นปลูก
เจ้าตอนนี้นะเจ้าก็ กราบขอบพระคุณนะเจ้า แม่ครูบัวซอนถนอมบุญนะเจ้าแล้วก็ จ้างปีจ้างซึงแล้วก็น้องๆจ้างซอคู่ผู้คู่คนนะเจ้าแม่ซอเปิ้นบอกว่ากำลังมาซอได้สามสี่วันซอได้เป็นทับเป็นห้อยนะเจ้าซอได้นักหรือป้าเขาก่อนนะเจ้า ป้าซอสดยังบ่ได้นะเจ้าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะเจ้าแม่ครูนะเจ้าแล้วก็ พ่อครูปี ซึงแล้วก็น้องๆจ้างซอตัวนะเจ้าขอบพระคุณเจ้า เจ้าแล้วตอนนี้นะเจ้าเขาจะ ให้แม่ครูของเราคณะจ้างปีจ้างซอจ้างซึงนะเจ้ากินข้าวกินปลาเหี่ยวก่อนนะเจ้า ป้าผันเจ้าแม่ครูบอกว่าข้าวแคบล้ำแม่ครูจ้างเอากินกับข้าวอุ่นนะเจ้าการเดียวเขาจะใส่ถุงให้แม่ครูนะเจ้า